ป้องกันมะเร็ง หุ่นสวยสร้างได้ สุขภาพดีสร้างได้ทันทีสระว่ายน้ำ Luxurious Pool Spa หนึ่งในตัวช่วยที่ตอบโจทย์ด้านสุขภาพและความสุข เราสามารถมีสระว่ายน้ำส่วนตัวที่บ้านได้ในพื้นที่จำกัด ไม่ต้องออกไปข้างนอก ไม่ต้องเสี่ยงเจอรถติด ไม่ต้องเสี่ยงเจอเชื้อโรคข้างนอก แถมยังผ่อนคลายด้วยระบบสปาเจ็ตเหมือนมีหมอนวดอยู่ที่บ้านค่ะ การลงทุนที่ดีที่สุดในยุคนี้นะคะ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะว่าเป็นการลงทุนในด้านเรื่องสุขภาพ และนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าคุณควรมีตัวช่วยมือทองอยู่ที่บ้าน และปีใหม่ confirm เลยว่ามันคือหนึ่งในการลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ แถมยังมีความสุขฟินๆได้ที่บ้านอีกด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะปีใหม่ก็มีสิทธิพิเศษนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็มีส่วนลดให้ 100,000 บาทนะคะ จากราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 699,000 บาท เหลือที่ 599,000 บาทเท่านั้น นอกจากลดราคาแล้วนะคะสำหรับใครที่สั่งจองตอนนี้นะคะ ปีใหม่ก็มี Relax Aqua Bike หรือจักรยานปั่นในน้ำนะคะ มีแถมให้ฟรีเพิ่มอีก 1 ตัวนะคะ มูลค่า 69,900 บาทค่ะ ซึ่งนำเข้าจากประเทศอิตาลีเลยนะคะ สามารถใช้จักรยานเนี่ยมาใช้คู่กับสระอะคริลิกนี้ได้เลยค่ะ โปรพิเศษนี้นะคะ ปีใหม่ก็ให้เพียง 3 ท่านเท่านั้นนะคะสำหรับที่ใครดูคลิปแล้วก็แคปหน้าจอสั่งจองเข้ามานะคะ ใครสนใจนะคะสามารถทักมาได้ที่ Line @relaxpool ได้เลยนะคะ บริหารหุ่นได้สวย มีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขไปพร้อมกันกับปีใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ